อ่าเลยครับ
เป็นไงบ้างครับผมก็รู้สึกดีใจครับ แล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยครับ แล้วก็เป็นครั้งแรกนะครับผมในการเปิดตัววันนี้นะครับ แล้วก็รวมถึงพรีเซนเตอร์คนแรกของแบรนด์ Buddy Besties คือน้องเจมส์ครับ
ใช่ครับ ดูจากริมฝีปากของน้องได้เลยครับ
โอเคครับทำไมเห็นเป็น
อ๋อ
lip tint ก่อนครับผม
คือจริงๆแบรนด์ Buddy Bestie อะครับจริงๆเราไม่ได้กะว่าจะแบบอยู่แค่ในหมวดของแบบลิปอย่างเดียวคือไปถึงเป็นแฟชั่นต่างๆด้วยแต่ว่าเรารู้สึกว่าเริ่มจาก cosmetic ก่อนดีกว่าเพราะว่าเวลาใครจะออกไปไหนอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามันเหมือนแบบ ส่วนใหญ่น้อยมากที่แบบว่าทุกคนจะออกไปแบบหน้าโล้นๆเลยใช่ไหมครับมันเหมือนแบบเป็นลิปเนี่ยมันเหมือนเป็นจุดที่เหมือนเป็นเครื่องประดับอันนึงของเราอะแต่ว่าพอเราเติมลิปเข้าไปในปากบางคนรู้สึกว่าแบบแค่นี้ก็ออกไปไหนมาไหนได้แล้ว แล้วก็เราพยายามทำ product อันนี้ออกมาที่เป็นลิปเนี่ยให้เหมือนกับทุกๆคนนะครับสามารถที่จะใช้ได้โดยแบบทุกๆวันได้เลย แล้วก็เจ้าลิปอันนี้เนี่ยมันก็สามารถที่จะแบบปัดแก้มปัดตาได้ด้วยครับเรารู้สึกว่าเอออันเนี้ยมันน่าจะตอบโจทย์กับบางคนที่แบบอาชีพหรือว่างานที่มันเร่งรีบในแต่ละวันนะครับก็คือแบบปุ๊บเติมมีแค่ลิปอันนี้อันเดียวใช่ไหมมันครบเลย
ใช่
แบบว่าทั้งแก้มทั้งตาทั้งปากครับ
เรื่องผมของพี่เนี่ย
ทำไมถึงเลือกเจมส์เหรอครับจริงๆ
เราเลือกจาก
ด้วยความที่ว่าเราเราสามคนอ่ะก็แบบ คิดมาเยอะมากๆ แต่เรารู้สึกว่าสุดท้ายแล้วว่าอยากให้เป็นเจมส์เพราะว่าเจมส์อะเป็นคนที่อย่างแรกเลยน้องน่ารัก
อืม อ่า
สองริมฝีปากสวยครับทุกคน
ใช่ครับผม
แล้วก็สามรู้สึกว่าตอบโจทย์กับ branding Buddy Besties มากๆ ก็เลยเป็นน้องนี่แหละครับตอบโจทย์ที่สุดครับผม
อืม
ครับ
เอาจริงผมมองมองสีปากของพี่โบ๊ทกับสีพี่นิวเยียร์แล้วสีพี่นิวเพราะว่าคือแต่ละละคนอะครับคือแบบด้วยความที่จะพูดไงเดี๋ยว
character ที่แตกต่างกัน
ใช่
อืม เราวันนี้เราก็ทากันมาคนละสีอ่า
ใช่ครับของนิวเยียร์สามสีเลย
โอ้โห
จะสวยมากนะ
<laughs> ติดกันใช่ครับสามสีเลยครับ
ก็คือลิปของเราคอแรกเราออกมาแค่แปดสีก่อนครับซึ่งการว่าแปดสีเนี่ยมันเพียงพอต่อแบบ everyday look ของทุกคน
อืม อ่า
ได้ครับ
เริ่มเริ่มจากบัวก่อนแล้วกันครับของบัวจะเป็นสีพีชี่นะครับผมมันก็จะเป็นสีแบบสีเป็นออกพีชหน่อยมันจะมีความชมพูส้มๆรวมกันอะไรประมาณนี้
ครับผม
อืม
อ่า
โอเคก็จากเจมส์นี่ครับผม
แล้วของ นี่แฟนคลับรอแน่นอนว่าน้องเจมส์เขาชอบสีไหน
นี่ ไม่คือมีหลายคนถามเจมส์เยอะมากตั้งแต่ตอนที่แบบว่าเริ่มเปิดตัวแบบแล้วก็แบบตอนไลฟ์อะไรประมาณเนี้ยแต่คือเราอยากจะมาบอกอีกทีก็คือวันที่เราเปิดตัวเลยว่าเจมส์ใช้เบอร์นี้นะครับศูนย์หกครับผมเป็นสีแบล็คเลสใช่ไหมครับผมใช่มันจะเป็นสีที่เจมส์รู้สึกว่ามันเหมาะกับเจมส์มากสุดละแบบจะใส่จะแต่งชุดไหนก็ก็รอดอะไรอย่างเงี้ยแบบแบบเป็นชุดธรรมดาหรือว่าเป็นชุดที่มาวันนี้ก็ก็รอดครับผมใช่
ครับ ใช่ครับ อืม เป็นสีเรียกว่าแบบเป็นสีกันตายเนาะแล้วแบบใช้ได้เรื่อยๆแล้วก็จริงๆในภาพ
ใช่ ถูกต้อง
ad ต่างๆอะครับก็คือภาพหลักที่เราโปรโมทไปอะก็คือเป็นสีนี้เลยสีที่น้องใช้
ใช่
ใช่
เลยใช่ครับ
ครับผมแต่หลายๆคนก็ทายถูกจากการที่เหมือนกับแบบว่าเหมือนเจไปกดไลค์แค่สีนี้แค่สีเดียว
ใช่
เอาแล
ใช่
ใช่หรือว่า
้ว
แล้ว
แชร์ story สีนี้สีเดียวอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แล้วเจมก็แบบว่าเอ้ยมันจะดูเด่นไปไหมก็เลยแบบเออไปกดถอดไลค์ออก
<laughs> ว่าแต่ไม่ทันแล้วใช่ไหมครับ
แต่ก็ไม่ทันแล้วใช่ครับ
เราถอดแล้ว
ส่วนของเรียนะครับผมทาสามสีครับก็คือสี่ศูนย์สองครับสี่ศูนย์ห้าครับแล้วก็สี่ศูนย์หกครับผม
โอเค
อ่า
สวยมา ก
ใช่
เนื่องจากว่าลิปของเราเนี่ยมันสามารถใช้ blend สีต่างๆกันเนี่ยพอ blend แล้วเนี่ยมันก็เกิดสีใหม่
อืม
ทำให้ผิวปากของเราเนี่ยมันก็มีความอวบอิ่มแล้วก็ดูแบบ สวย
ใช่ครับ
อืม
ส่วนของการก็คือศูนย์หกกับศูนย์สองครับ
น่ารัก
อื
เด่น
อ่
ม
ใช่ครับก็คือแบบเป็น
า
กำกับนิดนึง
อ่าเป็นตุ่นๆนิดนึง
ถูกต้องครับผมแล้วก็วันนี้อยากเอาแก้มทาแก้มด้วยครับสี่ศูนย์สี่
ใช่ อ่า
อ่า
น่ารักมาก
ได้ใช้จริงๆว่ะแล้วผลิตภัณฑ์นี้ทุกคน
จริงๆครับผม
ได้ใช่
ผลิตภัณฑ์นี้ทุกคนได้ใช้จริงๆแน่นอน
ถูกต้องครับผม
ใช่ครับผม
ใช่ครับผม
ตัวน้องหรอครับผมจริงๆ
มีแน่
อ่า
น้องสามตัวเนี้ยมีชื่ออะไรบ้างอ่า
โอเคสามตัวนี้นะครับก็คือมีน้อง
มีน้องบัดดี้ครับที่เป็นน้องหมีแล้วก็มีน้องเบสซี่ที่เป็นน้องกระตือ
อืม อ่า
ใช่
ครับ
ครับผม
อืม
ครับผม
แล้วก็มีน้องเจมมี่น้องเจมมี่นี่คือ
เจมมี่
represent ความเป็นน้องเจมส์พรีเซนเตอร์ของเรา
ใช่ครับ
ใช่ครับ
น้องแมวใช่
น่ารักมาก
ชื่ออันนี้
ครับผมเนื่องจากว่าคอนเซ็ปต์แบรนด์ชื่อ Buddy Bestie อะครับผมคือเราอยากให้ทุกคนมาสู่กับ branding ของเรากันครับผมมีความแบบเป็นคู่หูเพื่อนซี้เพื่อนสนิทกันนะครับผม
อืม
อืม
อย่างตัวน้องหมีกับตัวน้องกระต่ายเนี่ยคือเราอยากจะเป็นหนึ่งความแบบว่าทุกคนสามารถใช้ได้หมดยูนิเซ็กซ์ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงนะครับหรือว่าเพศทางเลือก แอล จี บี ที คิว พลัส เหมือนกันครับผมแล้วก็ตัวน้องเจมี่เนี่ยที่เป็นถึงความเป็นน้องเจมเนื่องจากว่าน้องเจมเนี่ยเป็นคนที่ชอบแมวอยู่แล้ว
อ่า
อืม
แล้วแบรนด์ของเราก็จะมีกล่องจุ่มด้วย
อ๋อ
ใช่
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 ครับ
ครับ
ผมชอบ
ผม
ผมก็จะมีตุ๊กตาที่เป็นกล่องจุ่มก็คือตัว
มากเลย
Secret เนี่ยก็คือน้องเจมี่นั่นเอง
อ่
ก็ฝากติดตาม
อืม
า
ด้วยนะครับผม
ได้ครับ
น่ารัก
ใช่ครับผม
ใช่ครับใช่ครับ
เนื่องจากว่า branding ของเราอะครับเราอยากให้ทุกคนได้จับได้ touch กับ branding ของเราไม่ใช่แค่ตัว product ของ cosmetic ครับผมของเราเนี่ยอยากให้ทุกคนมาสนุกกับแบรนด์ของเราด้วยกันเพราะว่ามันมีตัวของจุ่มด้วยแล้วก็ในอนาคตนะครับผมก็จะออกไลน์อื่นๆอีกก็จะเป็นของแบบ merchandise ต่าง
มันจะมีแบบเสื้อผ้าของใช้อะไรอย่างเงี้ยครับก็คือเราถึงบอกเราเจ้าแบรนด์อันเนี้ยเราไม่ได้แค่ว่าแบบเป็น
อ๋อ
cosmetic อย่างเดียวเราพยายามจะแบบไปทุกอย่างเลยครับ
ๆใช่ โซเอา
ใช่ครับ
ดีมาก
ครับผม
อืมใช่ครับต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนด้วย
ตอนนี้คือไม่สามารถขายขายปลีกชิ้นได้เลยเพราะว่าของไม่พอขาย
ใช่คือมีคือมีบางคนแบบว่าอยากจะได้เป็นแค่แบบสีๆอะครับอะไรเงี้ยแต่คือด้วยความที่เหมือนแบบตอนแรกเราออกมาแล้วคือแบบมันเกลี้ยงหมดเลยเราก็เลยต้องแบบขอโทษทุกคนด้วยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวกำลังจะเร่งการผลิตครับผมเพื่อจะได้ออกมาขายเป็นแบบสีๆอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ขายปลีกชิ้น อ่า
คิดว่าน่าจะตลอดเลยครับผม
เดี๋ยว
สนใจตลอดไหมครับ
สนใจมากเลยครับเดี๋ยวล็อกสีเบอร์หกให้ผมเลย
ต้องเราเราต้องอยู่ที่เขาแล้วครับ
ได้เลยครับผมผมชอบมาก
ครับ
ใช่ครับผม
ใช่ครับ
ความพิเศษในวันนี้อ่ะเป็น
ได้ครับก็คือความพิเศษในวันนี้มันจะเป็น Exclusive ที่เราได้เอ่อเอาแฟนๆของน้องเจมส์ทั้งหมดหนึ่งร้อยท่านครับแบ่งเป็น top spender ยี่สิบท่านแล้วก็ lucky fan แปดสิบท่านเข้ามาร่วมในฮอลล์แห่งนี้ครับก็จะมี benefit ของน้องเจมส์มากมายเลยซึ่งวันนี้อาจจะยาวนิดนึงต้องแบบ
อืม
สู้ๆนิดนึงนะครับ
มันมี
ได้
น้องเจมส์
กิจกรรมมีอะไรร่วมกันในงานสนุกที่ว่าจะเป็นเอ่อความประทับใจอีกความประทับใจหนึ่งที่แฟนๆจะได้กลับไปในวันนี้แน่นอน
ไม่อะไรครับ ตื่นเต้นมากเลยพอแบบว่าพอได้ยินไอ้จำนวนคนอีกรอบนึงอะไร หนึ่งร้อย
จริงๆอย่างตัวพวกเราเองอะครับอย่างเบียร์กับพี่โบเนี่ยรู้จักกับน้องเจมส์มานานมาก
หนึ่งร้อยท่าน
มากมาก
นะแล้วก็เราร่วมงานกับน้องมาหลายๆโปรเจกต์พอเป็นครั้งนี้เนี่ยเป็นพรีเซนเตอร์เต็มตัวของ
อืม
Buddy Bestie ภายใต้ของเจ้าของแบรนด์พวกเราสองคนเองบอกเลยว่าดีใจมากๆเพราะว่าจุดเริ่มต้นของเจมส์เนี่ยคือเจมส์เป็นแฟนคลับของเราสองคนมาก่อนด้วย
ใช่ถูกต้อง
แล้วพอรอบนี้เหมือนน้องได้มาเป็นเป็นเต็มตัวแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยเรามีโอกาสแบบได้มาทำงานกับน้องเรารู้สึกว่าน้องเป็นคนที่น่ารักแล้วก็ friendly มาก
ขอบคุณ
ใช่ครับ
ๆแล้วก็อย่างที่บอกไปว่าเออขอบคุณทุกคนที่
ครับผม
support แบรนด์ Buddy Bestie รวมถึงเจมส์จิด้วยนะครับ
ขอบคุณนะครับ
อ่า
ความรู้ก็คือเอาตั้งแต่แรกเลยก็คือตอนแรกกับผมเป็นแฟนคลับของอ่าพี่โบทกับพี่นิวเยียร์มาก่อนแล้วก็ ใช่แล้วแบบว่าก็เอาจริงๆมันก็แบบเออเป็นสิ่งที่ผมก็ไม่เคยคิดเหมือนกันว่าจะได้มาร่วมงานกันแล้วก็ได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ของแบรนด์ที่ทั้งสองคนเลยแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือด้วยความรู้สึกส่วนตัวของผมก็คือผมเป็นคนที่ชอบทาลิปอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับแบบถ้าวันไหนไม่ได้ทาคือไม่กล้าออกจากบ้าน
อืม อืม
เพราะมันจะดูป่วยอะไรเงี้ยครับแล้วก็พอเราได้มาเจอลิปที่เรารู้สึกว่ามันสามารถใช้กับเราได้จริงๆแล้วก็บวกกับเราได้เป็นพรีเซนเตอร์ของแบรนด์นี้ด้วยมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่ามันก็ยิ่งแบบ
<laughs>
complete ในตัวเราอีกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ขอบคุณพี่ๆแฟนทุกคนมากๆเลยนะครับผมที่ support เจมส์แล้วก็ support ทาง Buddy Bestie แล้วก็ support ทุกๆอย่างเลยขอบคุณมากๆเลย
ครับผม
อ่าเอาเลยครับพี่เวีย
ทุกคนสามารถติดตามสินค้าได้นะครับผมทาง
<laughs>
Instagram Buddy Bestie Official นะครับผมแล้วก็ในอนาคตนะครับ Buddy Bestie จะมีวางขายทางออฟไลน์หน้าร้านทั่วสาขาในประเทศไทยเลยนะครับ
ว้าว
ครับผม
แล้วก็จะมีใน Line Shopping นะครับ Shopee Lazada แล้วก็ TikTok Shop เร็วๆนี้ครับผม
ครับผมฝากด้วยนะครับ